อืมเขาไม่บันทึก
ก็เขานึกว่าถ่ายแล้วไงเขาไม่เห็นว่ามันขึ้นตัวเลข
นะบอกว่าน้าขึ้นไปแต่ว่าน้าไม่ได้ตัวเลข ครับสวัสดีครับวันนี้เรามาติดหัวคีบไม้เอกรินการช่างนะฮะวันนี้ติดตั้งกันที่อู่เลยทีเดียวฮะกับ sk เจ็ดห้า นะ สนใจติดต่อได้ฮะศูนย์ เก้า แปด ศูนย์ เจ็ด หก หก สี่ ศูนย์ เก้าฮะ ตอนนี้เราก็ติดตั้งเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วฮะพร้อมเดินทางนะฮะจากชุมพรนะครับผม ลูกค้ามาไกลจากชุมพรกันเลยทีเดียว